สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทย เรียกใช้บริการหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้ผ้าสวยๆค่ะคุณลูกค้าเป็นงานของอาร์เมนี่นะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าลินินค่ะคุณลูกค้าแต่งด้วยลูกไม้สวยๆค่ะคุณลูกค้าลินินนี่นะคะเป็นผืนทั้งตัวเลยนะคะเป็นผืนเดียวกันแล้วก็แต่งลูกไม้นะคะเป็นเป็นลายดอกไม้เป็นลายยกนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะซับในก็เป็นซับในของผ้าลินินเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าออกแบบมาสวยมากๆค่ะเป็นซิปข้างนะคะใส่ง่ายซิปซ่อนนะคะคุณลูกค้าเข้ารูปสวยมากๆแล้วก็ช่วงคอเขาก็จะแต่งเป็นลูกไม้ชัดๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสีเดียวเนื้อเดียวกันค่ะเป็นซีทูช่วงแขนนะคะแขนกระดิ่งนิดๆนะคะคุณลูกค้าเวลาใส่เวลายกแขนนะคะทำให้คุณลูกค้ารู้สึกสบายกับคุณลูกค้าค่ะซับในอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยสวยๆหญิงขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทไม่ต้องส่งค่าส่งมาให้หญิงนะคะหญิงส่งให้ฟรีค่ะส่งฟรีเคอรี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาอยู่ที่ อกสามสิบแปดหรือว่าอกสี่สิบนะคะตัวนี้จะใส่ออกมาสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดชอบนะคะเป็นสีครีมหรือว่าสีเนื้อสีนูดนะคะคุณลูกค้าขาโทรมาสั่งซื้อกับหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แอด ไอ ดี ไลน์ มาหาหญิงได้เลยค่ะคุณลูกค้าขามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าหญิงจะเอาชุดสวยๆผ้าสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกค่ะสวัสดีค่ะ